มีลูกค้านะครับฝากถามมานะครับ คือว่าพี่เขาเพิ่งเปลี่ยนยางมานะครับยางชุดใหม่เลยทั้งชุดเลยนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเราควรจะดูแลรักษายางชุดนี้ยังไงให้อยู่กับเรามานานๆนะครับ ก็ผมมีประมาณ 2-3 ข้อนะครับ เริ่มจากข้อแรกเลยนะครับ ข้อแรกทุกๆ 2 อาทิตย์นะครับ ควรหมั่นตรวจเช็คลมยางนะครับ ว่าแข็งเกินไปไหมหรืออ่อนเกินไปหรือเปล่า ก็ตรงนี้ก็เติมลมยางเข้าไปนะครับอย่างที่2นะครับ พอขับไปสักถึง 10,000 โลเนี่ย ควรจะสลับยางนะครับสลับยางคู่หน้าคู่หลังนะครับทำให้การสึกหรอของยางเท่าๆกันทั้ง4เส้นนะครับ หรือไม่ก็เพิ่มด้วยการถ่วงล้อคู่หน้าใหม่อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ คราวนี้เราก็มาข้อที่3มาสังเกตดูนะครับ ว่ายางมันมีกินนอกกินในไหมหรือว่าขอบยางเริ่มสึกหรือเปล่านะครับ ถ้ายางมีการกินนอกกินในหรือขอบยางเริ่มสึกผิดปกติเนี่ยตรงนี้ผมแนะนำให้ไปตั้งศูนย์นะครับ3อย่างนี้ครับจะช่วยยืดอายุการใช้งานของยางเราได้นะครับ เพราะว่า โดยทั่วไปผมบอกแล้วปกตินะครับยางทั่วไปก็คือ 50,000 โล หรือไม่ก็2 หรือ 3 ปีแล้วแต่การใช้งานนะครับ ก็ตรงนี้ครับบวกเพิ่มได้นะครับ อาจจะยืดอายุของเราไปได้ถึง2 หรือ 3 ปีหรือ4 หรือ 5 ปีก็ได้นะครับ ยางนี่เหมือนรองเท้าครับ ก็ดูแลรักษากันไว้ดีๆด้วยนะครับ